กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน FC ทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะมันนี้ก็มาพอกับเจข้ามสามตัวเต็งที่เก่าเนาะค่ะวันนี้เจข้ามสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับประค่ำเนาะค่ะประค่ำในเพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าคนมาขายลอตเตอรี่เนาะค่ะกะผ่านมาหน้าบ้านของเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าประค่ำนี่เพิ่นก็ยากเนาะค่ะบ่ได้ออกมาซื้อเพิ่นก็เอิ้นน้องเพิ่นเนาะค่ะซื้อใบลอตเตอรี่ให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ น้องเพิ่นกะซื้อไว้ลอตเตอรี่ให้เนาะค่ะท่านผู้ชมสิเป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเท่ากับไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของประคำพร้อมกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะประคำค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันกับประคำเนาะค่ะเนาะประคำนี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะรอบว่างหันก็แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะประคำเนาะ
ค่ะ
เจ็ดเก้าค่ะท่านผู้ชมหกหนึ่งแตกบนล่างเลยค่ะท่านผู้ชม รอบนี้ประคำเพิ่นก็ฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม รอบนี้ประคำเพิ่นได้แนวทางมาฝากท่านผู้ชมหกตัวเน้นๆเลยค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขความฝันของประคำสิเป็นตัวใดก็ให้เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะประคำฝันว่าจังไดคะ
โอ้ยฝันว่าลอตเตอรี่แผงลอตเตอรี่เพิ่นมาขายให้เพิ่นมาขายให้เจ้าของก็ค่ากินหยังอยู่ก็เลยบอกน้องซื้อให้เขายางไปหาเพิ่นอยู่ปลายบ้าน บอกว่า หาเบิ่งเจ็ดสองสามเก้าแปดหนึ่งให้แหวนเด้อก็เลยบอกเขาบอกน้องข้างบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นยืนเบิ่งลอตเตอรี่อยู่จักเพิ่นหาตัวใดแล้วเพิ่นหานั่นก็เลยห้องบอกเพิ่น
ค่ะ
มานี่อันแล้วได้ได้ตัวนี้ได้หกโตแล้ว อันจ่ายเงินให้เอื้อยนำเด้อก็จะว่า
ค่ะ
จังสิหาแทนดอก
ค่ะ
ค่ะ เงินก็บ่มีให้
เงินก็บ่มีให้
แต่ว่าก็บอกเพิ่นซื้อให้
บอกเพิ่นซื้อให้บอกเพิ่นจ่ายเงินให้พร้อม
ค่ะ
อืมเพิ่นก็
ค่ะค่ะ
เทิงเทิงได้เทิงบ่ได้เสียเงิน
เทิงได้ เรื่องบ่ได้เสียเงินเทิงได้
ค่ะ ในความฝันเนาะ
ในความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
เขายืนอยู่ปลายบ้านวางพอบ้านนั่งนั่นล่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้จักใบประคำ
ฮะ
ในความฝันนั่นได้จักใบ
ได้สองใบก็ยังว่าเพิ่นเอาให้คู่หนึ่ง
อ๋อค่ะ
ก็ว่าให้เพิ่นจ่ายเงินให้
ค่ะ
ได้ตรงๆทั้งหกตัวเลยแม่น
ในหกตัวและเจ็ดสองสามเก้าแปดหนึ่งก็ได้จ่ายเงินให้เอื้อยนำเด้อว่าห้องบอก
ประคำค่าเฮ็ดหยังอยู่จ้ะ
ค่าให้หยังค่ากินหยังทีละค่ายานมันเหนียวของเขา เพราะว่าเจ้าของจักกินหยังมันเหนียวติดปากติดมือ
ย้าน
ค่ะ
ย้านไปเปื้อนของเพิ่น
ยานไปเพื่อนของเขาก็เลยบอกอันนี้ให้เลยให้น้อง
ก็เลยบ่บาย
ก็เลยบบายให้น้องโตข้อไปหาเขาให้เขาซื้อให้
ค่ะ
เขาก็ยืนอยู่มองนั่นล่ะลอตเตอรี่ก็แผงลอตเตอรี่ก็ยืนยืน
มองป้ายบ้านนี่
มองป้ายบ้านพอดี
ซื้อกันกับป้ายบ้าน
คือกันกับป้ายบ้านเขายืนอยู่มองหัน
ค่ะ
บ้านเลขที่ประคำนี่บ้านเลขที่เท่าใดคะ
สามสิบเก้าค่ะ
สามเก้า
เข้ากันกับตัวเลขเลยเนาะ
ค่ะ
คุณป้าเนาะเพราะว่าตัวเลขของคุณป้านี่เจ็ดสองสามเก้าแปดหนึ่ง
ค่ะ
หกโตวเลยค่ะท่านผู้ชมก็ให้หมุนตัดเอาเนาะ
ค่ะ
ป้าเนาะ
ค่ะ
มักตัวใดก็เวียงตัดซื้อเอาตัวนั้นล่ะ บาดนี้น้องผู้ที่ฝันเห็นนั่นนั่นเพิ่นก็ไปหยิบซื้อให้บ่
เพิ่นไปหยิบซื้อให้บอกให้เพิ่นจ่ายเงินให้พร้อมยังว่า
โอ้จ่ายเงินให้พร้อมเรียบร้อย
จ่ายเงินให้เอื้อยพร้อมเด้อจ่ายเงินเอื้อยนำแน่เอื้อยสิหาแทนดอก
ค่ะ ค่ะ บัดนี้ในความฝันนั่นเด้พอหลังจากที่ซื้อลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้วได้เอาใบลอตเตอรี่มาปอนให้คุณแม่บ่
เก็บมาไว้อะกำไว้
กำไว้ได้พี่เบิ่งบ่ตัวเลขแบบที่ต้องการบ่
ได้หกโตเต็มๆนี่ติ
ตะ ได้หกตัวตาม
ตรงตรง ตรงกันกับกับตัวนี้บ่ค่ะ
ตามที่คุณแม่บอกให้ซื้อเลย
แม่น
โอ้ค่ะค่ะตัวเลขนี่ก็คือเป็นสีลอตเตอรี่สีดำเลยบ่คุณแม่
อ๋อค่ะ
หรือเป็นสีใด
สีเขียวเขียวเขียวอ่อนๆสีเขียวๆอ่อนๆตัวมันตัวเลขอะ
สีเขียวเขียว สีเขียวอ่อนๆ
จ้ะ
โอ้บ่แม่นสีดำ เป็นสีเขียวอ่อนๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ
สีอ่อนๆ
อายุของคุณแม่นี่61 ปีก็คือออกไปในงวดก่อนแล้วเนาะ งวดผ่านมาเนาะคุณแม่เนาะ บาดนี้ฝันเมื่อคืนนี่เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ตัวเลขที่มักนี่คันให้คุณแม่ตัดเอานี่ในนี่ในหกตัวนี่ ตัดเอาสามตัวนี่คุณแม่สิเอาทั้งถ่ายหรือทั้งหน้าทั้งหลังหรือแล้วแต่สิมักบ่คุณแม่ มักแห้งๆไหม
เน้นเน้น
มักแง่งไงเก้าแปดหนึ่งแล้ว
โอ้ที่มักแห้งๆเก้าแปดหนึ่งเนาะคุณ
เน้นเลยเก้าแปดหนึ่ง
ค่ะ
แม่เนาะ
ค่ะ
มักเลขทั้งถ่าย
ค่ะบัดนี้คือในความฝันนั่นซื้อแล้วได้มาแล้ว ในความฝันนั่นมื้อนั้นเป็นมื้อเลขออกบ่คุณป้าหรือจั่งใดหรือซื้อเสี่ยงไว้
ตัวใดนี่
ตัวฝันมื้อคืนนี่ล่ะค่ะ
บ่ได้เสี่ยง
คือในความ
บ่ได้เสี่ยงแล้วก็บ่ทันได้ซื้อไว้
อืม
ก็คือ
ก็ว่าซื้อในความฝันก่อน
ก็เห็นลอตเตอรี่ซื้อในความฝันก่อนเห็นลอตเตอรี่มาก็เลยบอกเขาซื้อ
สื่อในความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
บอกเขาซื้อให้
ค่ะ
ค่ะ
บอกเขาสื่อในความฝันเลย
บอกเขาซื้อในความฝันนั่นติ
แต่ว่าพูดถึงเรื่องความจริงนี่คุณแม่ยังบ่ทันได้ไปหามาไว้อยู่โอ้ค่ะ
บ่ทันได้หาหยัง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อันน้องผู้เพิ่นซื้อให้นั่นเพิ่นเสียชีวิตหรือเพิ่นยังเป็นคนค่ะ
นี่ผู้ชายตุย
โอ
โอ้
เพิ่นยังยั
ค่ะค่ะ
อายุเพิ่น 52ปี
งอยู่เนาะ ค่ะ เพิ่นเป็นผู้ชายเนาะ
เพิ่นผู้ชาย
อายุน้องนี่52ปีเนาะคุณแม่เนาะ
อืมค่ะ
บอกบอกเพิ่นก็โดข้อหาเพิ่นแล้วก็ว่า หาเจ็ดสองสามเก้าแปดหนึ่งให้เอื้อยนี่เด้อ
ค่ะก็หยิบมาให้เลย
เพิ่นก็หยิบมาเพิ่นก็เด้ให้เพิ่นก็จ่ายเงินให้เขา
ได้
ค่ะ
ได้คู่หนึ่ง
ค่ะ
ในผู้หนึ่งก็เลยว่าอันเดี๋ยวเอื้อยสิ จ่ายให้ดอกเงินน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาหามาคืน
ค่ะ
ในความฝันนี่ของตาค่ำนี่ก็เป็นฝันดีเนาะค่ะกินเนาะ
ถ้าจะกิน
กิน
ถ้าจะกินยำไม่เปลี่ยนของเขายำไม่เหนียวของเขาก็เลยให้
ค่ะ
ให้เขาหาให้ให้เขาเบิ่งให้นะมันมีบอ
ค่ะ ค่ะ
มีอยู่มันว่า เอ้ยใจายเงินเอื่อยน้ำเด้อเป็นว่าได้ว่า
ค่ะ ถ้ากินบ้านนี้ซื้อเลขก็ได้ในความฝันเนาะ
อืม
กินก็ได้กิน
กินก็ได้กินกินแบบเหนียวติดปากติดคอก็ยะ
กินจนบ่ จนบ่กล้าไปบาย
ไม่กล้าจับของเขา มันสิเหนียวของเขา
ค่ะอย่างเปลี่ยนอย่างหยังของเพิ่น
ค่ะ บอกบอกหกโตวก็ได้มาให้ทั้งหกโตวเลย
บะ ได้มาให้ทั้งหกโต
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะพิจารณาเอาเนาะคุณแม่ค่ำนี่เพิ่นก็เป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึงล่ะค่ะท่านผู้ชม ซึ่งงวดก่อนตัวเลขคุณแม่ปล่อยไปนี่ก็ขั้นตัดเลนนี่ก็เข้าเต็มๆล่ะค่ะ เลขอายุของคุณแม่ก็เข้าเต็มๆคือกันเนาะคุณแม่
บ้าน
อ่า
เนาะ
นี้ เพิ่นมาว่ายืนยืนอยู่คือเด็กบ้านเนาะ
จ้า
ซื้อป้ายบัตรเลขที่
คือไปบ้านเลขที่เพิ่นยืนอยู่หันเออ
ก็สำคัญอยู่เนาะ
อันผู้แผงลอตเตอรี่เพิ่นกับอวยหนาไปทางเว้นออกบ้านนี้ผู้อันเพิ่นจื้อนี่อวยหนามาทางพี่ ผู้เพิ่นจื้อให้นี่อวยหนามาทาง
ค่ะ ค่ะ อวยนาอวยอวยนาใส่บ้านอีกทีเลย
เขาบ้านพี่ล่ะ อวยหนามาทางพี่ ผู้เพิ่นจื้อนั่นมีอยู่มีอยู่เพิ่นก็ว่าเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ผู้ขายก็อยากขายก็เลยว่ามีอยู่มีอยู่คนว่าบ่ค่ะ
บ่ผู้เพิ่นซื้อผู้เพิ่นซื้อให้นั่นติล่ะเพิ่นว่า
ค่ะค่ะ
เพิ่นก็เห็นเลขทั้งหกโตวให้เนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นมีอยู่
หาเจ็ด สองสามเออเพิ่นเห็น เพิ่นก็ว่ามีอยู่เพิ่นก็ดึงมาให้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ดีใจหุ่มๆอยู่เลยว่าซื้อขึ้นมายามมื้อเช้าว่ามันเจะของซื้อเลขไว้
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเรื่องราวความฝันของประคำมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีหยังดอก
ค่ะก็
แค่นี้ล่ะ
ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งสีผ้าธรรมผสมมาสรุปตัวเลขของประคำเนาะค่ะประคำในเพิ่นฝันเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นฝันว่า มีคนมาขายใบลอตเตอรี่เนาะค่ะผ่านมาหน้าบ้านของประคำเนาะค่ะประคำนี่ก็อยากซื้อใบลอตเตอรี่เนาะค่ะ แต่ว่าประคำบ่มีเวลาออกมาซื้อเพราะว่าประคำยากเนาะค่ะ เพิ่นก็เอิ้นน้องของเพิ่นเนาะค่ะ มาซื้อใบลอตเตอรี่ให้แน่เพิ่นว่าเนาะค่ะน้องเพิ่นก็มาซื้อให้เนาะค่ะท่านผู้ชมน้องเพิ่นก็มาซื้อให้สองใบเนาะค่ะ ตัวเลขของประคำนี่ก็เจ็ดสองสามเก้าแปดหนึ่งเจ็ดสองสามเก้าแปดหนึ่งเนาะค่ะ บ้านเลขที่ของประคำนี่ก็สามสิบเก้าเนาะค่ะ เพราะว่าคนมาขายไปลอตเตอรี่ก็ไปยืนอยู่ซื้อป้ายเลขบ้านเพิ่นเนาะค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นเนาะค่ะก็ยืนตรงเลยค่ะ ยืนตรง ตรงป้ายเลขบ้านเพิ่นเนาะค่ะกะสามเก่าเนาะค่ะบ้านเลขที่เพิ่นกะสามเก่าค่ะ เพิ่นก็นิ่นค่ะ เพิ่นนิ่นเพิ่นว่าเก่า แปดหนึ่งเนาะค่ะเน้นเก้าแปดหนึ่งกับอายุของน้องเพิ่นที่ผู้เพิ่นซื้อไว้ลอตเตอรี่ให้กับห้าสิบสองปีเนาะค่ะท่านผู้ชมห้าสิบสองปีกับหนึ่งกุมภาสองห้าหกเจ็ดค่ะกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ